บันเทิงไทยรัฐ บันเทิงไทยรัฐรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง บันเทิงไทยรัฐ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐค่ะ วันนี้อยู่กับเราสองสาวเช่นเคยนะคะ บอกเลยว่าสีชุดเราเนี่ยยังแซ่บไม่ได้เท่าครึ่งของข่าววันนี้เลย
โอ้ยคุณผู้ชมค่ะก่อนจะไปเจอข่าวแซ่บๆเอาบุญก่อนยกมือกันขึ้นมาก่อน
เออ สา ธุเออ
เข้าวัดทำบุญใจร่มๆกันนะทุกคนค่ะก่อนจะไปเจอข่าวแซ่บกันนี่เลยค่ะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมนะคะไปรำบวงสรวงแก้บนสักหน่อยดีกว่ากับน้องชบามิสแกรนด์อุดรธานี
ค่ะ
สองพันยี่สิบห้า
ค่ะ อืม
เพื่อทำตามสัญญาที่ลั่นวาจาเอาไว้พ่อจ๊ะพ่อจ๋าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายถ้าหนูได้ตำแหน่งมาหนูจะมารำถวาย
ค่ะ นี่
น้องชบาค่ะได้เคยขอพรนะคะแล้วก็บนบานกับพ่อปู่ศรีสุโธที่ปราสาทพ่อปู่ศรีสุโธจังหวัดอุดรธานีเอาไว้ว่าถ้าหากเธอเนี่ยนะคว้ามงกุฎมิสแกรนด์จังหวัดอุดรธานีมาได้สำเร็จแล้วก็จะมารำถวายเลยและในที่สุดปีล่าสุดนี่
อืม ค่ะ
คว้ามงมาได้สำเร็จจ้ะเจ้าตัวค่ะก็เลยถือโอกาสวันก่อตั้งเมืองอุดรธานีครบรอบ
นี่อุ๊ย เอวอ่อนเอวหวานอยู่นะ
หนึ่งร้อยสามสิบสองปี
ค่ะ หนึ่งสามสอง
นั่นเลยเชอรี่
แล้วงวดที่แล้วมันไปแล้วยัง
ไปแล้วอ่ะมันมันไปแล้ว
มันยังไง สองสามสามสองของเรา
เออมันมัน
เออ <laughs> ค่ะ
มันสลับกันปวดหัวปวดใจกันไปแล้วเออในการมาร่วมทำพิธีบวงสรวงครั้งนี้คุณผู้ชมค่ะเนี่ยก็มารำถวายเพื่อเป็นการแก้บนพร้อมกันนี้ก็ได้ขอพรต่อเลยแล้วกันให้ตัวเองนะคว้ามงใหญ่ของเวทีได้สำเร็จค่ะต้องบอกว่าท่วงท่าในการรำโอ้โหคุณผู้ชมดูซะก่อน
อืม
มือไม้หน้าตาขาเขออ่อนช้อยกันไปหมดเลยนะ
ถูกต้อง
นอกจากน้องชบานะคะแล้วก็ยังมีชาวบ้านด้วย
ค่ะ
รวมไปถึงแม่ย่ากล้าวมหานาคี
อืม
ผู้ก่อตั้งวังนาคีอุดรธานีเดินทางมาร่วมรำไปพร้อมกับน้องอีกด้วยค่ะ
ค่ะ พอรำตอนมืดแล้วมันดูขลังมากขึ้นเนาะ
แสงสีเสียงมันเลิศคุณผู้ชมค่ะเนี่ยแหละคุณผู้ชมก็ร่วมรำไปพร้อมๆกันค่ะเพราะว่าเชื่อว่าจะได้รับโชคจากพ่อปู่แบบเต็มๆแล้วก็เพื่อความเป็นสิริมงคลนะเนาะโดยแม่ย่ากล้าวมหานาคีค่ะก็เป็นตัวแทนหมู่บ้านเนี่ยแหละล้วงลูกปิงปองจากไหนำโชคตัวเลขที่ได้ก็คือย่าจ๋าย่าจ๋าให้เลขให้โชคอุ้ยสีผมย่าแกสวย
เออ น่ากลัวเหมือนกันบรรยากาศเนาะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม นี่
เลขที่ได้ก็คือเก้า สอง สี่
แล้วดูเขายิ้มสิคะนี่
นี ยิ้ม่ รับโชคกันไปเลย
ค่ะอุ๊ย แต่สองได้ซ้ำนะคุณ
นี่เก้าสองสี่อุ้ยใจมันมาใจมันฟูแม่เอ้ย
เออ
มาขนาดนี้คุณผู้ชมขาไปต่อกันเลยดีกว่าค่ะ